หลังจากที่จัดการไซเมดได้ เจ้านินจาก็จะเผยร่างที่แท้จริงออกมา
I am the dark.
ใช่แล้วตัวจริงของเขาคืออสุรกายแห่งความมืด ที่น่าจะสูญสิ้นไปแล้วเมื่อหลายร้อยปีก่อน
ข้าอยู่นี่มาตลอดนั่นแหละ
ก่อนที่มันจะวาร์ปหายไป เอาและในที่สุด skill พระเอกก็ทำงาน ทำให้เคนจิตอนนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับมังกร เขานี่แหละ คือนักรบมังกรที่แท้จริง ด้วยพลังแห่งคุณธรรมของเคนจิ ในที่สุด อสูรกายแห่งความมืดก็ถูกกำจัดลง ดังเช่นบรรพบุรุษของเขา เขาคือผู้กอบกู้โลก
All hail the dragon!
ตลอดเวลาความมืดก็ยังคอยหลบซ่อนและทำให้เราหวาดกลัว แต่พวกเราจะไม่หลบซ่อนอีกต่อไป พวกเราจะยืนหยัดสู้เพื่ออนาคต มันถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ความมืดรู้จักความหวาดกลัว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเคนจิเผ่าดราก้อน